เราจะเจอกันอีกทีหนึ่ง โอ้โหนั่งไม่ work นั่งไม่ work นั่งไม่ได้ครับนั่งไม่ได้จริง ไม่เป็นไรอ่ะยืนก็ได้ไม่เป็นไร วันนี้ใครได้ฟังทุกคลื่นบ้างอ่ะ โอเคบางคนไม่มั่นใจยกครึ่งเดียวนะฮะ ข้างหลังได้ยินจริงๆไหมอ่ะ ได้ยินแล้วนะครับ ได้ยินแล้วทำมือแบบนี้หน่อย ครับโอเคได้ยินเยี่ยม ตอนแรกว่าจะมัดจุกมาเลยนะครับ เชื่อผมเถอะ มันไม่ได้ดูน่ารักขนาดนั้นนะครับ ดูเหมือนเป็นแบบเป็นเขามากกว่า ผมยาวมากเดี๋ยวจะไปตัดแล้วครับพอดีไม่ค่อยว่างเลย มีหนังยางไหมครับเดี๋ยวมัดเลยก็ได้ครับ ดีเหมือนกันครับจะได้นั่งมอไซค์ง่ายๆ มันดูยาวมากเลยเนาะ คือถ้ารูปไหนที่ถ่ายไว้แล้วดูไม่ค่อยหล่อเลยฝากลบด้วยนะ หนังหัวตึงมากเลยนะ มีใครมาตั้งแต่เช้าบ้างไหมครับเนี่ย ช่วงปิดเทอมมาสิใช่ไหม สบายเลยสบาย ช่วงนี้มีใครไม่ค่อยสบายไหมครับ โอ้ตายแล้ว อะไรนะไม่ค่อยสบายทำไมนะ เป็นไข้ใจเหรอฮะ ข้างหลังได้ยินไหมเนี่ย โอเคครับ เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้ เที่ยงคืนเลยเหรอ ไม่ถึงเวลาก็ง่วงแล้วครับ โอ้เหมือนเข้าค่ายเลย ถ้านอนอยู่ตรงนี้ก็ต้องเอาเสื่อกันมาคนละผืนแล้วล่ะ จะเอาไว้อย่างนี้ยาวๆเลยเหรอฮะ จริงเหรอ โอเคก็ได้ก็ได้ครั้งเดียวนะ กำลังนึกอยู่ฮะว่าจะพูดอะไร แล้วอย่างนี้เราจะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่อ่ะ ไม่รู้เลยใช่ไหม เออก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮะ โอ้โหนานเวอร์ ก็ถ้ามีงานเมื่อไหร่ก็ค่อยเจอกันข้างหน้าครับ วันนี้เราก็รวมพลกันไปก่อนไงเพราะนานๆทีเนาะ หรือจะนานๆที นานๆทีก็ได้ มีใครดูไอ้นี่แล้วบ้างอ่ะกัปตันมาเวลอ่ะ ให้กี่คะแนนเอางี้ก่อน9เลยเหรออะไรขนาดนั้นน่ะ ทำไมที่รู้สึกเหมือนกับแค่เขาแค่อยากจะปูไป Endgame ปะ มันแบบ อ่ะเอางี้สารภาพเลยผมหลับ แต่เอาจริงๆแล้วคือความจริงเราสามารถหลับได้เลยนะแล้วตื่นมาดูอีกทีตอน end credit ก็เข้าใจเหมือนกัน ดูกับเพื่อนครับดูกับแก๊งครับ ครับผม ครับผม ครับ ก็อยากดู บ้านใครบ้านผมหรือบ้านคุณ โอ้ยไม่รู้จะเล่นกับคนข้างหลังยังไงเลยอ่ะ โอ้โห ผมว่าถ้าจะให้ผมเดินไปต้องมีสลิงนะครับแล้วให้ผมลอยไป ผมแค่นี้แหละ อาจจะไม่ไหว อาจจะไม่ไหว
ถามค่ะว่ากล้าขึ้นสลิงไหม
ไม่ขึ้นแล้วกันไม่อยู่นี่แหละ ก็ไม่ขึ้นอ่ะ ทำยังไงอ่ะ คือจริงๆแล้วพอมันเป็นเพลง cover อะครับมันอาจจะยากในเรื่องขอมาอะไรเงี้ยครับแต่พอดีว่าเพลงนั้นน่ะผมไปดีลไว้ตั้งนานแล้วใช่ เป็นคนไปคุยไว้เองตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นมันอาจจะยากนิดนึง จริงๆไม่เห็นจะต้องเป็นงานเต้นรำเลยเพลงใหม่ไปเลยดิ โอ้จะ cover อีกแล้วเหรอเอาเป็นเพลงใหม่ไปเลยดีไหม เต้น ไม่มีแดนเซอร์ความมั่นใจจะหายไปครึ่งหนึ่ง ไม่ผมจะยังไม่อยากดูรีวิวทุกคนเต้นตรงนี้ผมอยากรอดูแฟลชม็อบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เห็นทุกคนตั้งใจมากคือได้ถามวันแล้วครับแต่ว่ามันล็อกคิวถ่ายละครไว้แต่ผมก็บอกเขาไปขำๆว่าถ้าผมไปก็ไม่มีใครรู้หรอก ไม่ แต่ตอนนี้ทุกคนเต้นกันได้แล้วหรอมันยากไหม มีครูสอนเต้นที่ ฮะ เอาออกโอเคผมใส่หมวก350 บาทนะครับผม ใช่ หมวกลาย love you นะครับซื้อได้ชั้น30นะ เดี๋ยวคนจีนไม่เข้าใจไม่รู้พูดอะไรแต่รู้ว่าจะซื้อแล้วไม่ใช่ใบนี้นะไม่ใช่ใบนี้ครับ แต่เดี๋ยวใบนี้จะให้ตอนที่จะกลับแล้วกัน มีใบเดียวเองอ่ะทำไงดีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาคนละเสี้ยวไงเดี๋ยว คนได้คนละเส้น โอเคผมขอเอาจุกออกหน่อยเนาะ คือผมมันยาวมากๆแล้วอะครับ ข้างหลังอยากชวนคุยอะไรไหมอ่ะส่งภาษามือมาแล้วเดี๋ยวแปลเอา ว่าไงจ๊ะ เป็นกุ้งอะไรเหรอครับ สุดยอดดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขยับซ้ายเหรอครับปึ๊บ อะไรนะ ไม่ได้ยินเลย ขยับปึ๊บเข้ายัง อ๋อใจแล้ว จำได้ว่าเคยเล่นตอนป.3 เราเล่นจ้าแซวนะครับ ขอบคุณนะครับ อ๋อ อันนี้แปลกใหม่อันนี้ไม่เคยได้ยิน บ๊ายบายกลับแล้วหรืออะไร อ๋อไม่ได้ยิน ผมก็จำไม่ได้ครับว่าน้องพูดอะไรแต่ว่าแปลกใหม่ดีเหมือนกันครับ คิ้วชนกันเรียกว่าเจ้าชู้ แต่ว่าคิ้วอย่างเดียวเรียกเนื้อคู่ได้ไหมจ๊ะ ครับขึ้น end credit น้องคนนี้ครับ อ่ะว่ามาสิ เราไม่ยอมกลับไปกรีดยางกับแม่แน่เลย แม่เนี่ยนะแม่บอกว่าเนี่ยไม่ยอมกลับเลยติดเมนนะ อ่ะไงจ๊ะ กลัวโทรศัพท์ระเบิดจังเลยทำไมอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขินอยู่เขินอยู่จ๋า เดี๋ยวเราหยุดเรื่องเล่นมุกก่อนเพราะคิดเองก็เล่นไม่ทัน ครับแล้วอยากคุยกับคนข้างหลังบ้าง อะไรนะ อ๋อกวักมือให้ไปหาเหรอที่จะไปยังไงอ่ะ โอ้ยผมทิ่มตาชันมากตอนนี้ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับยังไม่อยากหนีบ หนีบแล้วเดี๋ยว หวานเลยนะ คุณว่าผมติดคลิปนี้สิ ข้างหลังว่าอย่างไรบ้างฮะ โอ้ ผมส่งใจไปแทนได้ไหมครับ ชวนคุยอีกเอาอีก จริงๆซันซิลแตงโมมันหอมมากนะแบบ อยู่ในขวดก็หอมแล้ว ไม่รู้ว่ากลิ่นซันซิลหรือกลิ่นคนข้างๆนะ ผมว่าเรามาเปลี่ยนเรื่องกันเลยนะ กินข้าวกันหรือยังครับทุกคน ยังไม่ได้กินเลยเหรอ ละไว้ในฐานะที่ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วกันนะ พอละผมเริ่มไปไม่เป็นแล้วตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วตอนนี้ เข้าใจประมาณหนึ่งแล้วกัน ครับประมาณหนึ่ง ยอมแล้วครับ ยอมแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย พอดีเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมต้องไปทำภารกิจสำคัญซึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ ผมจะไปส่งเคอริสครับวันนี้ สีเหลืองเนี่ยผมขออธิบายก่อนนะสีเหลืองนะสำหรับสีเหลืองนะครับคือเวลาสั่งเสื้อสีเหลืองมาโอ้โหเงียบมากอยากได้จริงว่ะ คือสีเหลืองเนี่ยเวลาจะสั่งมาคือที่ทำสีพิเศษมันเลยต้องไปย้อมก่อนก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ส่งไปย้อมถึงลอนดอนหรือยังนะเพราะยังมาไม่ถึงสักทีแต่ว่าเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้านะครับอาจจะรอนิดนึงนะครับจะรีบแพ็คส่งอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งอาจจะมีข่าวดีเพราะว่าเวลาที่เราสั่งเสื้อย้อมเนี่ยเขาจะมี limit ให้ว่าต้องสั่งทั้งหมดกี่ทับซึ่งตอนแรกที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยที่กำหนดเองว่าอยากขายเท่านี้ใช่ไหมให้มันเป็น limited สุดท้ายแล้วเวลาสั่งทีมันต้องสั่งแบบหลายทับเลยก็อาจจะเหลือประมาณเป็น100ตัวได้เลยนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีการแบบว่าผมอาจจะไม่ อาจจะเอามาแบบลุ้นรางวัลเล่นๆเฉยๆ อาจจะลุ้นครึ่งหนึ่งก็ได้แล้วเดี๋ยวอาจจะแบบใครอยากซื้อครึ่งหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้ครับ จะได้ลุ้นๆไงลุ้นไม่งั้นเดี๋ยวต้องสั่งอีก10ครับเลยนะบริษัทที่ต้องสั่งเป็นเซตครับไม่เป็นไรให้มันคงไว้ใครไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง เงียบกันหมดเลยยอมละ เอาหน่าลุ้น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  เอาไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบหรอกครับอยู่กันยาวๆอะไรนะ ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วเอาเสื้อผมไปใส่ได้ปะ คือวันนี้ผมเดินเข้าออฟฟิศมามีแต่คนทักว่าเดี๋ยวนี้แบบ ไม่ใช่คือเสื้อมันขาดครับ เสื้อมันเป็นรูแบบรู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 ไม่ได้เลี้ยงหรือว่าเลี้ยงแมงสาบ <laughs> ล้อเล่นครับเป็นดีไซน์ อยู่กับมันไม่ได้ถ้ามันอยู่ผมต้องย้ายออกครับ <laughs> โอ้ยอะไรครับ อะไรจ๊ะ ใช่ใช่ใช่มีใครกลัวแมงสาบเหมือนคิดไหม โหน้อยมาก แต่ทุกคนกล้าแกร่งมากมาก ข้างหลังได้ยินอยู่ไหมฮะ มีคนโบกมือแล้วอ่ะนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ยินใช่ไหม โอเคได้ยินไหมได้ยินนะไม่ได้ยินบอกนะจะพูดดังขึ้น ได้ยินไหมครับ โอเค